อาฮะกลับมาอีกแล้วสวัสดีครับคุณผู้ชมครับข้าวหลามกลับมาอีกแล้วนะครับกับผลลัพธ์ดีๆนะฮะเรื่องของการตัดแต่งหนังหน้าท้องใครเข้ามาแล้วได้ยินเสียงข้าวหลามไหมฮะได้ยินเสียงข้าวหลามแล้วกดหนึ่งเข้ามาเลยนะครับผมนะฮะข้าวหลามอยู่กับข้าวเม่าเหมือนเคยเมื่อสักครู่ให้ดูชิ้นเนื้อไปแล้วนะครับเอาออกมา2ชิ้นเพราะว่าคนนี้นะครับผมลูกค้าเป็นคนตัวเล็กคุณผู้ชมครับเป็นคนตัวเล็กเราจะถ่ายให้เห็นสัดส่วนองค์เอวกันแบบนี้เลยนะฮะนี่เลยที่เราบอกว่านะครับผมตัดแล้วนะครับผมกล้ามเนื้อตรงกล้ามเนื้อมันเป็นลอนที่เห็นตรงเห็นชัดเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมสำหรับคนที่มีฝีมือกับคนที่พยายามนะครับแตกต่างกันนะครับคุณผู้ชมครับเคสนี้นะครับผมต้องบอกว่านะครับก่อนหน้านี่คือเป็นแบบนี้คุณผู้ชมดูเลยนะครับผม
อืม
before นะครับสวัสดีพี่ธิดาพรกดหนึ่งเข้ามานะฮะแสดงว่าเสียงชัดดีภาพชัดเนาะพี่เนาะโอเคนะครับสวัสดีพี่อริยา พี่อริส
ค่อยๆ
ยนพนะครับสวัสดีพี่วันนะครับผมสวัสดีทุกท่านเลยก่อนทำนะครับคุณผู้ชมตัดแต่งหนังหน้าท้องหลายสาเหตุที่ต้องมาแก้ไขนะครับผมหนึ่งนั้นก็คือคนที่เคยมีลูกมาก่อนนะครับผมเพราะคนที่เคยมีลูกมาก่อนหน้าท้องมันก็จะขยายออกมาแล้วแต่ว่าตอนท้องนั้นอ้วนกี่กิโลนะครับผมตอนยังไม่มีลูก45พอมีลูกอยู่ในท้องแล้ว80อย่างเงี้ยนะฮะ
โอเค จ้ะ ถูกต้อง 100ไปเลย
มันก็ไม่ได้นะครับผมนะฮะ
แล้วเวลาที่เรานะคะหลังจากที่คลอดน้องปุ๊บมันลดทีเดียวน่ะมันก็หย่อน
มันหย่อนมันยาน
แล้วมันยานแล้วกลายเป็นว่าหนังมันปิดตกสะดือ
มันยาน ใช
มัน่ทำให้สะดือเดิมมันดูผิดรูปผิดทรงไปอ่ะ
ลึบอย่างนี้เลย
อันนี้คือสะดือเดิม
นี่คือสะดือเดิมคุณผู้ชมครับ
อันนี้คือหน้าท้องเดิม
นี่คือหน้าท้องเดิมคุณผู้ชมครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วดูสิคะพอหลังจากที่เราตัดไป มันไม่เหมือนคนเดียวกันเลยเนาะเพราะว่าเอวที่มันดู S curve sexy line ลายกล้ามเนื้อที่มันดูชัดนะคะ
ครับผม
ทำให้หนังหน้าท้องที่เราทำไปเนี่ย เหมือนคนที่ออกกำลังกาย
เหมือนคนที่ออกกำลังกายสิ่งนี้ได้มาได้ยังไงนะครับคุณผู้ชมครับคุณจ่าย
ถูกต้อง
89,900 บาทในราคานี้
เออ เออ
นะครับผม1นะครับได้ทำกับศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทาง2นะครับเทคนิคที่ที่นี่ทำให้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของที่นี่นะครับผมนะฮะไม่มีที่อื่นนะครับ1 ก็คือสะดือสวยเหมือนที่พี่ณัตยาบอกมานะครับผมสะดือที่นี่สวยที่สุดครับลองดูเลยคุณไปลองเปรียบเทียบกับที่อื่นได้เลยสะดือของเราสวยแล้วไม่พอสามารถเลือกได้อยากจะได้ทรงเหมือนแองเจลิน่าโจลี
อืม ใช่ค่ะ เลิศ หรือว่าอยากจะได้ทรงเหมือนแม่ลีน่าจังได้ไหม
ได้
เอาดีๆ
ได้หมดแต่ยังไม่เคยเห็นของแม่ลีน่าจังไงเพราะว่าท้องแม่ปิดอยู่
เออ หรือว่าอยากจะได้สะดือเหมือนลุงข้างบ้าน
ลุงข้างบ้านก็ได้เหมือนกันได้
ได้ไหม ได้นะคุณผู้ชมเราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากได้แบบไหนนะคะ
ใช่ครับและนอกจากนั้นนะครับสะดือของเรานะครับผมเย็บล็อกกับกับกล้ามเนื้อนะครับเย็บล็อกด้านในครับซูมไม่เห็นเห็นไหมไหมครับแทบจะไม่เห็นไหมเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วคุณหมอเย็บซ่อนรอยไหมได้ดีมากพี่ข้าวหลามจากตอนแรกเขาไม่มีรูสะดือเลยนะ
ใช่อยู่ด้านใน เขาไม่มีเลย
แล้วพี่ข้าวหลามดูจากด้านข้างได้ไหมคะมันจะดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะอันนี้เออถ้าดูด้านข้างเออดูเออยังไงยังไง
มันจะดูแบบว่า ข้างๆนู้นเหรอ เนี่ยมันจะดูแบบมีเว้ามี curve อ่ะเห็นไหม้โอ้เห็นปะล่ะ
เออ มันจะดูแบบเนี้ย วู อย่างเงี้ย มันจะเป็นอย่างเงี้ย
เฮ้อที่อื่นเขาถ่ายให้ดูอย่างนี้ไหมนะฮะที่อื่นเขาทำได้อย่างนี้ไหมคุณผู้ชมนี่คือที่สุดครับเรื่องนี่คือหนึ่งอย่างแล้วนะครับผมสองและคนก็สงสัยว่าทำไมนอนเพียงหนึ่งตื่นแล้วทำไมเหมือนออกกำลังกายซิทอัพมาเป็นพันๆครั้ง
อย่างเงี้ยเลยอย่างเงี้ย ใช่แล้วใช่แล้วคุณผู้ชม เออเออ เออ ยังไงยังไงมันเป็นยังไง
เย็บกระชับกล้ามเนื้อให้ไงถึง3ชั้นคุณผู้ชมครับ
ใครๆก็พูดได้นะว่าเย็บแต่เทคนิคการเย็บไม่เหมือนกัน
เทคนิคการเย็บไม่เหมือนกันของเรา
ถูกต้อง
รู้ว่าในชั้นกล้ามเนื้อต้องเย็บจุดไหน
อืม ใช่ค่ะ
ชั้นไขมันที่จะทำให้มันมีผลเรื่องของความตึงและตึงอยู่ได้นานเนี่ยเย็บจุดไหนนะครับ
อืม มันต้องเย็บยังไงมันถึงจะออกมาสวยแบบนี้มันต้องทำแบบไหนมันถึงจะออกมาดีแบบนี้นั่นคือมันต้องอาศัยประสบการณ์และความชำนาญนะ
ใช่ ใช่ คุณผู้ชมครับใครที่เข้ามาแล้วตอนนี้
เออ
47,000 คนนะครับมีความคิดเห็นยังไงกับหน้าท้องนี้นะครับผมเอาขอแค่ว่าเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนเอาอย่างนี้ขอแสดงความคิดเห็นหน่อยว่าเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนจากหน้าท้องนี้เป็นหน้าท้องนี้
เออคุณผู้ชม มา จากหน้าท้องนี้
อ่ะ
พี่ข้าวหลามขอให้ดูหลายมุมหน่อยได้ไหมอ่ะอันนี้คือหน้าตรงคุณผู้ชมค่ะอันนี้คือหน้าตรงอันนี้คือด้านข้าง
ได้ดูได้ หน้าตรงคุณผู้ชมครับ นี่ด้านข้าง
คือเขาเป็นคนที่ตัวเล็กแหละหลายๆคนก็จะมองว่าคนไข้ตัวเล็กนี่คะถึงตัดออกมาได้เปลี่ยนไปย้อนดูคนที่ตัวใหญ่ก่อน
ไปย้อนดูคนที่ตัวใหญ่
อยากให้ไปย้อนดูคนที่ตัวใหญ่เพราะว่าคนที่ตัวใหญ่ตัดมาแล้วก็คือ
ใช่ อ่ะ
เปลี่ยน
เปลี่ยนเหมือนกัน
ชี้เปลี่ยนแบบชี้หืยเลย
เปลี่ยนมากจริงๆอ่ะขอหนึ่งคำจากทุกคนเลยครับผมนะฮะให้ดูก่อนทำแล้วก็ดูหลังทำเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนแค่นั้นเองนะครับพิมพ์เข้ามาได้เลยตามใจคุณนี่
แบบอันนี้มา อ่ะ ใช่ค่ะดูเลยดูเลย
นะครับผมแล้วก็บอกเลยว่าการเย็บ 3ชั้นนะครับเย็บชั้นกล้ามเนื้อชั้นไขมันแล้วก็ชั้นผิวหนังแบบนี้ถ้าไม่เซียนจริงนะครับคุณจะเห็นว่าลายกล้ามเนื้อมันจะไม่ตรงลงมาแบบนี้
เออ ค่ะ ใช่ลายกล้ามเนื้อมันจะไม่เป็น V
มันจะเอียง
อันนี้มันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวพี่ข้าวหลามดูนะเห็นไหม
บางทีมันจะเอียงไปอย่างเงี้ย
อันนี้มันเป็นทรงมาเว้าตรงนี้ปุ๊บใช่ปะแล้วมันก็
ใช่
แบบนี้เลยเห็นปะ
นี่ อีกจุดหนึ่งที่ทำให้มันเป็นแบบนี้เพราะว่าเทคนิคนะครับผม
ยังไง อืม
ไม่ค่ะสวยแล้วค่ะ <laughs> โอเคโอเคโอเคคุณใบเฟิร์น
โอเค พี่ของ สวยแล้วพี่เขาบอกว่าสวยแล้ว
เกือบได้แชร์เกือบได้เคลียร์กันแล้วนะเนี่ย
<laughs>
<laughs> นะครับผมโอเคนะครับอยากทำสะดือเลยเห็นไหมครับทุกอย่าง
มาทำเลย
มาทำเลยคุณผู้ชมครับ
มาทำเลยมาทำเลย
อีกอย่างหนึ่งนะครับคุณผู้ชมที่ทำให้เคสนี้ออกมาเป็นแบบนี้
เออยังไง
มีที่หมอจำที่เดียวนั่นก็คือการแกะสลักกล้ามเนื้อ
ค่ะ แกะสลัก
แกะสลักกล้ามเนื้อคืออ่ะหลายคนบอกว่าเคยแกะสลักผลไม้แกะสลักอะไร
เออ ไม่เหมือนกัน
กล้ามเนื้ออันนี้ทำที่ชั้นกล้ามเนื้อเลยนะครับที่จะทำให้มันเป็นร่องเป็น curve แบบนี้
เราต้องแกะก่อนที่เราจะเย็บปิดนะเพราะว่าถ้าหากว่าเราเย็บปิดแล้วเนี่ยเราจะเข้าไปแกะไม่ได้เราต้องแกะ
นะครับผม ใช่ อ่ะ
ตั้งแต่ก่อนที่เราจะเย็บปิดและเราต้องประเมินหรือว่าคำนวณชิ้นเนื้อที่เราตัดออกมาด้วยนะ
ใช่ ใช่
ว่าการที่เราแกะหรือว่าเวลาที่เราตัดออกมาเนี่ยมันจะสวยแล้วก็สมบูรณ์แบบมากน้อยขนาด
ใช่ครับอุ้ยโพกผายเอวสับมากคุณผู้ชมครับเห็น
ใช่ไหม คือจากตอนแรกพวกไม่ผ่านเลยนะเอาดีๆเพราะว่าหน้าท้องมันจะมีความแบบว่าเพลออกมาด้านข้างตัวนี้พอมันเพลออกมาด้านข้างเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าทำให้หน้าท้องของคุณผู้หญิงเองเนี่ยมันดูย้วยยาน
โพกไม่ผายใช่ตอนแรกโพกไม่ผาย โอ้ ใช่ครับ
มันดูเป็นคนที่แบบว่าท้องใหญ่ท้องป่องแต่พอหลังจากที่ตัดไปแล้ว
ใช่
สวยจนขนลุกเลยคุณผู้ชม
ใช่ครับทำแบบนี้แล้วเวลาท้องจะมีปัญหาไหมไม่มีปัญหาครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าเจ็บน้อยกว่าการคลอดลูกนะครับผมเพราะว่าการคลอดลูกหรือว่าการบางทีคนคลอดไม่ได้คลอดธรรมชาติทำซีซ่าผ่าออกมา
ไม่มีค่ะ ไม่มีปัญหา เราต้องเจาะเข้าไปลึกถึงชั้นใต้กล้ามเนื้อ
เราต้องเจาะ ใช่ชั้นกล้ามเนื้อเข้าไปแต่อันนี้ไม่ได้ทะลุชั้นกล้ามเนื้อแค่เย็บรวบ
เย็บรวบ เย็บรวบเข้าหากัน
ใช่เพราะฉะนั้น
เย็บซ่อมแซมทำให้มันตึงให้มันกระชับขึ้น
อืม
เหมือนหนังยางคุณผู้ชมขา
ใช่
คือเราไม่ได้ตัดให้มันขาดแต่เราจะเย็บมันใหม่ เราจะมัดรวบมันใหม่
ใช่ ใช่
นะคะให้มันกลับมาตึงให้มันกลับมาชับได้เหมือนเดิม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะสวยมากๆเลยคุณผู้ชมครับใครที่สนใจนะครับโทรได้เลย 0834291999 ครับความคุ้มค่านี้ไม่มีที่ไหนอีกแล้วนอกจากที่คิวคลินิกลาดพร้าว 67 ครับทำกับศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทางนายแพทย์ณัฐพลวงเกียรติกจรทำกับเทคโนโลยีที่ใหม่ล่าสุดเลเซอร์สแกนเนอร์ลิขสิทธิ์แท้เจ้าเดียวในประเทศไทยโดย
ยังไง
แล้วก็ทำแล้วหลังจากนั้นพักฟื้นมีคนดูแลตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผม
ถูกต้องแล้วนะคะ
ทำแล้วไม่เกี้ยว
ทำแล้วทำในคลินิกที่ได้มาตรฐาน
อืม
ทุกท่านเวลาหลังจากที่ตัดหนังหน้าท้องไปบอกเลยว่าที่คิวคลินิกผลลัพธ์นะคะเราการันตีให้ทุกผลงานอยู่แล้วว่า
ใช่
มันสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วที่นี่ไม่มีใครเสียชีวิตนะคะที่นี่ไม่มีใครเสียชีวิตถึงแม้ว่าเราจะเป็นคลินิกถึงแม้ว่าหลายๆที่จะพูดว่าการทำศัลยกรรมที่คลินิกเนี่ยมันอันตราย
ใช่ ใช่ มันน่ากลัวมันอันตราย
ไม่ปลอดภัยแต่คุณรู้ไหมคะว่าการทำศัลยกรรมที่คลินิกถ้าหากว่าคุณเลือกดีๆถ้าหากว่าคุณศึกษาข้อมูลดีๆ
อืม
แล้วเลือกทำกับคุณหมอที่เขาเก่ง
ใช่
คุณจะไม่มีวันที่จะ ไม่ปลอดภัยอย่างแน่นอน
ใช่ ฝากไว้ให้คิด
ถูกต้องแล้วค่ะ
ทำในโรงพยาบาลบางทีศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทางหรือเปล่า
ก็ไม่ใช่เหมือนกัน
ดมยาไหม
ก็ไม่ใช่เหมือนกัน
อ่า
อันนี้คือเราไม่ได้บอกว่าพาดพิงถึงใครแต่เราอยากจะให้ทุกคนนะคะที่กำลังคิดอยู่ว่าการทำศัลยกรรมเคสผ่าตัดใหญ่แบบนี้ฉันควรที่จะเลือกทำในโรงพยาบาลหรือว่าคลินิกดี
เออ อืม เออ
อยากจะให้ทุกคนนะเอาคุณหมอเป็นตัวตั้งมากกว่าอยากจะให้ทุกคนนะคะเอาคนที่จะทำให้คุณเองเนี่ย
ใช่แล้วก็ เออ
เป็นคนที่บ่งชี้ดีกว่า
อ่ะ
ว่าทำที่ไหนจะดีที่สุด
ใช่ครับผมหมอเลิศเทคโนโลยีเยี่ยมบริการเปี่ยมล้นด้วยมิตรภาพต้องที่คิวคลินิกครับเคสนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมถ้าเห็นว่าสวยถ้าเห็นว่าเปลี่ยนถ้าเห็นว่าจ้าบจริงนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ